สวัสดีค่ะสมาชิกคริสตจักรแม่สาทุกท่าน วันนี้ชิงก็ได้มาหนุนใจยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วใช้ พระธรรมอยู่ในสดุดีบทที่ 90 ข้อที่ 10 ข้อที่ 12 ข้อที่ 12 บอกว่าขอพระองค์ทรงสอนให้นับวันของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา แต่ข้อที่ 10ของชิงยังไม่ได้พูดถึงนะ แต่พี่บีได้แบ่งปันไปในอีก2วันในหนุนใจยามเช้า พูดว่าสดุดีบทที่ 90 ข้อที่ 10 บอกว่าอายุขัยของข้าพระองค์ทั้งหลายคือ 70 หรือหากแข็งแรงก็ถึง 80 แต่ช่วงชีวิตนั้นมีความลำบากและความเศร้าโศกไม่ช้าก็สูญไป และข้าพระองค์และพวกข้าพระองค์ก็จากไป ใช่แล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ ชีวิตคนเราสั้น เราอาจจะคิดว่าเรามีอายุอาจจะถึง 70 หรือ 80 แต่ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่า วันตายของเราจริงๆคือวันไหน มีแต่พระเจ้าที่รู้ บางครั้งเราอาจจะได้ไปเร็วก็ได้ ดังนั้นเนี่ยหนุนใจทุกคนที่จะใคร่ครวญชีวิตตัวเองนะ ถ้าเรารู้แล้วว่า เราเชื่อพระเจ้าแล้ว เรารู้ว่าสิ่งนี้พระเจ้าไม่พอพระทัยเราก็อย่าทำเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตเรามันสั้นนะแป๊บเดียวเองพริบตาเดียวเอง ก็ผ่านไปแล้ว10 ปี ดังนั้นเนี่ย เราควรจะ รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุด อะไรควรเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก่อนในครอบครัวของเรา ในชีวิตของเรา นั่นก็คือพระเจ้าถูกไหมคะ ถ้าเราใช้ชีวิต เหมือนคนข้างนอก เวลาเขามองเห็นเราเขาก็จะพูดอยู่ประโยคนี้เราอาจจะได้ยินบ่อยเนาะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยพวกเธอก็คริสเตียนเราก็พุทธแต่พวกเธอก็กินเหล้าเหมือนเราเลยอะ เราไม่กินแค่ช่วง เข้าพรรษาเนาะแต่พอออกพรรษาก็กินไง ก็ปาร์ตี้สังสรรค์เลยแต่พวกเธอก็เหมือนเราเลยนะคือพวกเธอก็เห็น เล่นมาจาง เล่นไพ่ กินเบียร์ก็เหมือนกันนี่หว่าไม่เห็นจะแปลกเลย จริงๆเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เห็นต่างกันเนาะ คือ พระเจ้าถึงได้บอกว่าเวลาที่ เราเชื่อพระเจ้าแล้วอะเราต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์เพราะว่าพระองค์บริสุทธิ์ เพราะว่าการทำแบบนั้นน่ะมันดีต่อสุขภาพของเราเองดีกับ ครอบครัวของเราดีกับคนรอบข้างของเรา เราไม่รู้หรอกจนวันหนึ่งนะคะตอนที่คุณพ่อเนี่ยพ่อชิงนะ ไปหาหมอแล้วตรวจพบว่าเป็นมะเร็งในปอด ก็คือเนื้องอกน่ะมันอยู่ในขั้วมันไปโตที่ขั้วปอดพอดี หมอก็ถามประวัติเนาะว่าเคยสูบบุหรี่ไหม เคยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วหมอก็บอกว่ามันก็มีโอกาสนะ เราก็ต้องระวังคุณแม่ด้วยนะ อีกไม่กี่ปีเนี่ยก็ต้องพาคุณแม่เนี่ยไปตรวจสุขภาพไปตรวจปอดด้วยนะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยซักผ้าให้พ่อใช่ไหมแม่บอกใช่แต่ก่อนมันไม่มีเครื่องซักผ้าไง แม่ถึงมีเครื่องซักผ้า มันก็จะปนอยู่ในนั้นนะมันคือสารนิโคตินค่ะ สารนิโคตินเนี่ยมันจะติดอยู่ที่เสื้อผ้าของคนที่สูบ ถึงเราจะสูบนอกบ้านพอเราเข้าบ้านเนี่ยสารนิโคตินเนี่ยมันจะติดตัวเรามา แล้วคนที่สัมผัสเราคนที่อยู่กับเราคนที่ซักผ้าให้เรา คนที่ดูแลเราเนี่ยเขาก็จะได้สารนิโคตินไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาส เขาเรียกว่าบุหรี่มือสองเนาะเขาเรียกสภาพการได้ เชื้อมะเร็งหรือว่าเชื้อสารนิโคตินไปด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าบุหรี่มือสอง นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องพาคุณแม่ไปตรวจ เพราะคุณแม่ก็มีความเสี่ยง ยิ่งเราขายของในตลาดแล้วเราเจอคนที่สูบบุหรี่อ่ะเป็นลูกค้าเราเราจะไล่เขาก็ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องระวังตัวนะคะอันนี้แหละ นี่แค่สารนิโคตินจากบุหรี่นะแต่ถ้าเป็นพวกเบียร์ล่ะ เราจะสอนลูกหลานเรายังไงถ้าเรายังดื่มเบียร์อยู่เราจะบอกว่าลูก อย่าทำนะอย่าดื่มนะแต่เรายังดื่มอยู่เลย ลูกจะบอกว่าไงหลานเราจะบอกว่าไง เขาก็จะมองเราเอ้า อาโกยังดื่มเลยสู้ๆยังดื่มเลย จะมาบอกอะไรเราอะใช่ไหม แล้วสำหรับคนที่ ไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตคู่เนาะ ก็คืออันนี้พูดไม่ได้นะบางคนไม่รู้จักพระเจ้าไงก่อนที่จะ คือเราต้องระวังอย่างนี้ อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่น อย่าตัดสินเขาเลยเอาจริงๆอ่ะไม่ควรตัดสินใครเลยเพราะในพระคัมภีร์เขียนนะ ว่าการตัดสินคนคนหนึ่งหรือการพิพากษาเนี่ยมันเป็น สิทธิอำนาจของพระเจ้าไม่ใช่สิทธิ์ของเรา ดังนั้นน่ะอย่าตัดสินเขาเลยนะพระคัมภีร์มีเขียนอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าเจ้าตวงให้คนอื่นด้วยทนานอันไหนก็คือด้วยตาชั่งอันไหนพระเจ้าจะตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น หมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาที่เราอ่ะ ตัดสินคนอื่นอะ ด้วยมาตรฐานที่เรามองโดยที่ เหมือนกับว่าไปฟันธงว่าเขาเป็นอย่างนั้นเพราะเป็นอย่างนี้แน่นอนเวลาเขาป่วยเพราะว่าเขาทำบาปไงเขาถึงได้ป่วยไงเวลาเขาเป็นมะเร็งตายนะก็เพราะว่า เขาอะทำบาปที่แบบ อาจจะเป็นบาปล่วงประเวณีหรืออาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะอาจจะยอกยอกเงินหรืออะไรอะ คือเราสามารถปากเรานี่นะ สามารถพูดให้คนนึงไปสวรรค์ได้ <laughs> อันนี้อาจารย์มิงชิวเพิ่งแบ่งปันให้สตรีเราไปเนาะ ปากเนี่ยสามารถ ทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้แล้วก็สามารถทำให้ จากที่มีไฟไหม้ทำให้สงบแล้วเย็นได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องระวังตัวเรานะคะทุกคนว่าอย่าตัดสินคนอื่นเลย กลับมานะพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่อง คนที่ไม่ใส่ใจเรื่องชีวิตคู่ใช่ไหม วันหนึ่งเนี่ยคือเราไม่ให้ความสำคัญน่ะ ก็เราอยากอยู่กับเขาเราก็ไปอยู่ไงเพราะสังคมทุกคนก็ทำกันไง ซาตานชอบใช้คำนี้ก่อหูเรานะคนอื่นเขาก็ทำ คนอื่นเขาทำไม่เห็นจะยากไม่เห็นจะแปลกเลยไอ้นั่นเขาก็ทำกันน่ะ ทำไมเราจะไม่ทำแล้ว โง่เหรอใช่ไหม เราก็ทำบ้างดิ แต่พอเรามีลูกเราจะสอนลูกเรายังไงอะ แล้วลูกเราก็จะบอกว่าป๊าป๊ามาม่ายังทำเลยอะ ใช่ไหม แต่มันไม่เป็นไรนะทุกคนหนุนใจเนาะ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วช่างมันเปาโลบอกนะ ให้เราลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมานั้นแล้วเสีย แล้วมองไปข้างหน้า ก้าวสู่เป้าหมายข้างหน้าก็คือวันพรุ่งนี้ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดให้กับพระเจ้าของเราที่ผ่านมาที่เราเคยเป็นคนบาปเคยทำผิดแล้วช่างมัน ช่างมันเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า วันนี้ที่พูดค้างไว้เมื่อครั้งที่แล้วคือเรื่องของเศรษฐีและลาซารัส อยู่ในลูกานะบทที่16ข้อที่20ถึง23อยู่ในลูกาบทที่16ข้อที่แต่วันเนี้ยจะเอาทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับเศรษฐีลาซารัสคืออยู่ในข้อ19ถึง31นะ ลองไปอ่านดูนะชิงสรุปมาให้ฟังสั้นๆเศรษฐีเป็นยังไง เศรษฐีตอนยังไม่ตายนะได้นุ่งห่มผ้าสีม่วงผ้าป่านเนื้อดีผ้าสีม่วงก็คือผ้าที่กษัตริย์ใส่เลยนะคือต้องรวยจริงๆนะถึงจะมี ผ้าสีม่วงและผ้าป่านเนื้อดี และอาหารที่เขารับประทานล่ะ2เขารับประทานอาหารอย่างปราณีตทุกวันเขาพูดถึงปราณีตแล้วนึกถึงพวกอาหาร ฝรั่งเศสอิตาลีที่แบบจะต้องปรุงอย่างปราณีตปรุงอย่างแบบพิถีพิถันแล้วกินทำออกมาเนี่ยไม่ได้ทำมาเต็มจานนะทำมาเป็นคำ <laughs> ไม่เหมาะกับเอเชียเราเลยไม่อิ่มนะ ก็คือเขาอะรับประทานอาหารอย่างปราณีตทุกๆวันแต่ลาซารัสล่ะ ลาซารัสเนี่ยเกิดมาก็เป็นขอทาน มีแผลทั้งตัวนะหนึ่งมีแผลทั้งตัวเจ็บปวดนะสองนอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐีนั่นคือบ้านของเขาที่นอนของเขาก็คือหน้าบ้านของประตูนี่แหละก็คือข้างถนนน่ะนั่นคือบ้านของเขาสามเขาใคร่จะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีนั่นก็คือขอแค่ได้กินเศษอาหารก็พอ นี่คือชีวิตของเขา สี่สุนัขเลียแผลของเขาดูสิจุดเริ่มต้นของเขามาก็ไม่ดีแล้วใช่ไหม ห้าตายแล้วไปไหนนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตของเขาที่ได้พบเรื่องที่ดีคือหลังความตายนั่นเองของลาซารัสนะ เรามาดูซิลาซารัสหลังจากการตายแล้วเป็นยังไง พูดสั้นๆประโยคเดียวเลย ตายแล้วเหล่าทูตสวรรค์ได้นำเขาไปไว้ที่อกของอับราฮัม หมดละชีวิตของลาซารัส แต่กว่าที่จะสิ้นอายุขัยกว่าที่เขาจะสิ้นชีวิตเขาต้องทุกข์ทรมาน เขาต้องเจ็บป่วย เขาต้องนอนหนาว ทนกลางวันร้อนกลางคืนหนาวเพราะเขาไม่มีบ้าน เขาต้องอดมื้อกินมื้อเวลากินก็กินของที่สกปรกก็คือของที่ตกมาจากโต๊ะของเศรษฐี แผลของเขาไม่เคยหายเพราะว่าสุนัขคอยเลียแผลของเขานั่นก็คือความยากจนของเขาเนาะ ทำให้เขาต้องทุกข์ทรมานแต่ ความแฮปปี้หรือ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะหลังจากที่เขาตาย เหล่าทูตสวรรค์ได้นำเขาไปไว้ที่อกของอับราฮัม เขาสุขสบายมากหลังจากที่เขาตายนั่นคือวินาทีที่เขา พ้นทุกข์ทรมานบนโลกนี้ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าชีวิตบนโลกนี้มันแสนสั้นแต่ชีวิตที่ยาวนานนานที่สุดนั่นคือหลังจากที่เราตายแล้วนั่นเอง กลับมาดูเศรษฐีเกิดอะไรขึ้นเศรษฐีตอนมีชีวิตโอ้โหใช้ชีวิตสุขสบายมีบ้านหลังใหญ่มี คนใช้มากมายทำไมเราถึงรู้เพราะว่าชื่อของเขานั่นก็คือเศรษฐีนั่นเอง เนาะ แล้วกินอาหารเนี่ยไม่เคยขาดไม่เคยหิว เพราะว่าเขารับประทานอาหารอย่างปราณีตทุกๆวันคำว่าปราณีตคือไม่ได้ปรุงแบบทั่วไปนะเขาต้องปรุงอย่างพิถีพิถันเลยแปลว่าเขาจะมีพ่อครัวประจำตัวเขา วัตถุดิบต้องคัดเลือกอย่างดี นะอะไรที่อยากกินต้องได้กินเพราะว่าเขามีเงินไง แต่หลังจากการตายล่ะ สรุปของเศรษฐีได้2ข้อนะแต่เป็น2ข้อที่ใหญ่มากข้อดีของเขานะตอนที่เขาเกิดเนี่ย เขาใช้ชีวิตบนโลกเนี่ยแบบได้แต่ของดีๆ แต่ลาซารัสได้แต่ของเลวๆนะ แต่หลังจากที่เขาตายเกิดอะไรขึ้น เขาถูกฝัง ในลาซารัสเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าลาซารัสถูกฝังเพราะลาซารัสไม่มีเงินไง ไม่มีเงินแม้แต่จะเตรียมหลุมศพให้ตัวเองนะ แต่ละเศรษฐีเนี่ยเตรียมไว้ให้ตัวเองอย่างดีเชื่อว่าถึงเขาตายไปแล้วพี่น้องของเขาก็จะจัดงานศพให้เขาอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ เขาถูกฝังไว้อย่างดี ข้อ 5 เมื่ออยู่ในแดนมรณาเกิดอะไรขึ้น ในพระคัมภีร์บันทึกว่าเขาเป็นทุกข์ทรมานยิ่งนัก แต่ยังไม่บอกนะว่าทำไมถึงทุกข์ทรมาน พระคัมภีร์บันทึกต่อว่าเศรษฐีเนี่ยก็มองเห็นอับราฮัมอีกฟากหนึ่ง ก็ร้องกับอับราฮัมว่าอับราฮัมบิดาเจ้าข้า ขอเอ็นดูข้าพเจ้าเถิด ขอใช้ลาซารัสมาเพื่อจะเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำนะ ขอเอ็นดูข้าพเจ้าเถิด ขอใช้ลาซารัสมาเพื่อจะเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำแตะที่น้ำเนี่ยนิดเดียวเนี่ยจุ่มน้ำเนี่ยมาแตะที่ลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็น เดี๋ยวว่าข้าพเจ้า ตรำทุกข์ทรมานอยู่ในเปลวไฟนี้ นี่คือคำตอบว่าทำไมเขาถึงทุกข์ทรมาน เพราะว่าที่ที่เขาอยู่ มันมีแต่เปลวไฟ มันร้อนร้อนร้อน มีแต่ความร้อนมีแต่ไฟ เขาอยู่กับไฟ แต่ลาซารัสอยู่ในอ้อมอก ของอับราฮัม ใครพาไป เหล่าทูตสวรรค์ได้นำเขาไปไว้ที่อกของอับราฮัม สุขสบายเย็นชื่นใจ ตลอดไป แต่เศรษฐีล่ะ โอ้โห ทุกข์ทรมานอยู่ในเปลวไฟ แต่อับราฮัมตอบว่าไง อับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงระลึกว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้ดี ได้ของดีสำหรับตัว และลาซารัสได้ของเลว แต่เดี๋ยวนี้เขาได้รับความเล้าโลม แต่เจ้าได้รับความแสนระทม มีเหตุผลนะว่าทำไมเขาถึงทุกข์ทรมานอยู่ในเปลวไฟ คำตอบอยู่ข้างท้ายนะ บอกไงต่อ บอกว่านอกจากนั้นระหว่างเรา ระหว่างในพระคัมภีร์เขียนอย่างนี้ ระหว่างพวกเรากับพวกเจ้า อับราฮัมพูดใช้คำพูดว่า ระหว่างพวกเรากับพวกเจ้า ทั้งๆที่บทสนทนาเนี่ยมีแค่3คน ลาซารัส อับราฮัม แล้วก็เศรษฐี เศรษฐีเนี่ยอยู่ในนรกละ อยู่ในเปลวไฟ ลาซารัสอยู่บนสวรรค์แน่นอนกับอับราฮัม แต่ ในประโยคนี้ทำให้เราเห็นว่ามีอีกคนมากมายเลย เพราะว่าอับราฮัมใช้คำพูดว่า ระหว่างพวกเรากับพวกเจ้ามีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่ พวกเรากับพวกเจ้าแปลว่าในสวรรค์ก็มีคนมากมาย ในนรกก็มีคนมากมาย ก็ใช้คำว่าพวกเจ้ากับพวกเรา มีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่ พออ่านมาถึงพวกเจ้าพวกเรา คิดถึงโอ้โห มันมีคนมากมายนะเต็มไปหมดเลยอยู่ที่นั่นนะ แล้วเราก็มองเห็นกันนะ ในสิ่งที่พระเยซูเปิดเผยให้เราเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ แล้วระหว่างเรามีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่ก็คือ เพื่อว่า ผู้ใดปรารถนาจะข้ามไปจากที่นี่ถึงเจ้าก็ไม่ได้ แล้วเศรษฐีก็พูด พอรู้ละขอน้ำไม่ได้ขอน้ำแค่หยดเดียวนะมาแตะที่ลิ้นเนี่ยไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเศรษฐีก็เลยคิดถึงใครคิดถึงน้องเขาค่ะ เขาบอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้ามีพี่น้อง5คน ขอให้ลาซารัสเนี่ยเป็นพยานแก่เขาก็คือเขาขออะไร เขาบอกว่า บิดาเจ้าข้าเขาพูดกับอับราฮัมเขาพูดกับอับราฮัม ถ้าอย่างนั้นขอท่านใช้ลาซารัสนะไม่ต้องเอาน้ำมาแตะที่ลิ้นก็ได้แต่ขอใช้ลาซารัสเนี่ยไปยังบ้านบิดาของข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้ามีพี่น้อง5คนให้ลาซารัสเป็นพยานแก่เขาเพื่อมิให้เขามาถึงที่ทรมานนี้หรือที่บึงไฟนรกนี้ แต่อับราฮัมตอบเขาว่าไง เขามีโมเสสและผู้เผยพระวจนะนั้นแล้วก็คือเขามี คนของพระเจ้าแล้วก็มีผู้รับใช้พระเจ้าอยู่ที่นั่นแล้วนะ ให้เขาฟังคนเหล่านั้นเถิด เศรษฐีนั้นจึงว่า ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะอับราฮัมบิดาพระเจ้าอับราฮัมบิดาเจ้าข้า อับราฮัมบิดาของข้าไม่ได้นะ แต่ถ้าคนหนึ่งจากหมู่คนตายไปหาเขา เขาคงจะกลับใจเสียใหม่ เหมือนเรารักอะเรารักพี่น้องเรา เราก็นึกวิธีที่จะทำยังไงนะ ที่จะทำยังไงให้เขาแบบสนใจฟังเรา สนใจฟังเรื่องของพระเยซูสนใจที่จะมาเชื่อพระเยซู แต่อับราฮัมตอบว่าไง ตอบว่าถ้าเขาไม่ฟังโมเสสและผู้เผยพระวจนะแม้คนหนึ่งจะเป็นขึ้นมาจากความตายเขาก็จะยังไม่เชื่อ อับราฮัมพูดความจริง ให้เศรษฐีฟังว่า มันเป็นไปบ่ได้หรอกนะเป็นไปบ่ได้ ถ้าเขาจะเชื่อเนี่ยเขาเชื่อไปนานแล้ว เพราะว่าผู้รับใช้ก็อยู่ท่ามกลางเขา พูดเรื่องพระเจ้าให้เขาฟังเหมือนเราอะ เราพูดเรื่องพระเจ้าให้ฟังใช่ไหมให้กับคนที่เรามีโอกาสที่จะประกาศ แต่น้อยคนนะที่จะฟังแล้วก็ ยอมรับเชื่อเลยแต่ก็มีนะไม่ใช่มี ดังนั้นเนี่ยอับราฮัมจึงบอกความจริงของให้กับ เศรษฐีฟังว่าถ้าเขาไม่ฟังโมเสสและผู้เผยพระวจนะ ในยุคนั้นเนาะแต่ยุคนี้ก็คือผู้รับใช้นั่นนะ หรือคนที่ประกาศให้เขาอะ แม้คนหนึ่งจะเป็นขึ้นจากความตายเขาก็ยังไม่เชื่ออันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน วันนี้นะเรามาคุยเรื่องเศรษฐีกับลาซารัสจบแล้วเนาะ ก็หนุนใจทุกคนนะคะอย่าท้อใจ อย่าท้อใจเราไม่รู้หรอกพระเจ้าจะ เปลี่ยนแปลงใจเขาหรือวันไหนที่เขาจะยอมรับเชื่อหรืออาจจะเป็นช่วงวินาทีสุดท้ายที่เขากำลังจะสิ้นลมหายใจเราไม่รู้เลย เพราะเราไม่ใช่เขาไง มีแต่เขากับพระเจ้าที่รู้ ดังนั้นนะคะหนุนใจอย่าท้อใจนะเราต้องประกาศและหนุนใจให้ใคร่ครวญชีวิตตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วนะเราเป็นลูกพระเจ้าแล้ว อะไรที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอะไรที่เราเคยทำผิดพลาดไปให้มันผ่านไปนะ ให้มันผ่านไปเลย ขออภัยโทษจากพระเจ้าขอพระโลหิตของพระเยซู ล้างบาปของเราแล้ว เดินไปข้างหน้าเริ่มใหม่กับพระเจ้า อะไรดีอะไรดีที่สุดทำค่ะ นะแสวงหาพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเราจะได้ยินเสียงพระเจ้าพูดคุยกับเรานะ ผ่านทางพระวจนะคำผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์ผ่านทางคำเทศนาผ่านทางการแบ่งปันผ่าน มีวิธีมากมายที่พระเจ้าจะพูดคุยกับเรา แต่เราต้องฟังนะคะ แล้วพระเจ้าจะใช้เราได้เนาะใช้อะไร ใช้ให้เรา ไปประกาศ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเรา แล้วชีวิตที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงนั่นแหละคือชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆนะทุกคนนะ อนาคตเราจะสอนอะไรลูกหลานเราเราจะพูดได้เต็มปาก จงเชื่อนะแล้วก็ทำตามเหมือนที่ป๊าป๊ามาม่าทำนะ เหมือนที่พี่ทำนะเหมือนที่อาสู่ อาหยีทำนะเหมือนที่อากงอาพ่อทำนะเหมือนที่อาเหยียนายทำนะเห็นไหมพระเจ้าเป็นพระเจ้าจริงๆนะเห็นไหมพระเจ้าช่วยเรานะเราจะพูดได้เต็มปากเราจะมีคำพยานมากมายพูดให้ลูกหลานเราฟังแล้วเขาไม่ใช่แค่จะได้ยินนะเขาจะได้เห็นด้วย นะคะหนุนใจทุกคนเลยเริ่มต้นกับพระเจ้านะ เริ่มต้นกับพระเจ้าในแต่ละวันอธิษฐานเผื่อคนที่เราคิดถึงนะ ขอหนุนใจและขอ จบการแบ่งปันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ